สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์อีกครั้งนะครับในช่วงเดือนกรกฎานี้นะครับจะมีดาวสำคัญหลายดวงนะครับหนึ่งคือดาวมฤตยูครับย้ายราศีและดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวใจและก็ดาวการงานโคจรถอยหลังซึ่งนะครับดาวเสาร์ดาวพฤหัสและก็ดาวมฤตยูนั้นอาจารย์ทำเป็น episode แยกพิเศษให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถเข้าไปดูในช่องโหราพญายักษ์กันเลยนะครับก่อนจะไปอาจารย์มีข่าวประชาสัมพันธ์ครับอาจารย์จะเปิดคลาสสอนออนไลน์ครับมีค่าใช้จ่ายเพียงเดือนละ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับเรียนที่ไหนก็ได้เรียนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเข้าไปดูกี่รอบก็ได้หรือถ้าใครต้องการจะดูดวงโดยตรงกับอาจารย์ยักษ์ก็ที่ Line ID โหราพญายักษ์ติดต่อกับคุณอ้อมได้เลยครับสปอนเซอร์ในช่วงนี้ได้แก่ร้านทองทองใบหนึ่งสาขาพระประแดงครับเป็นร้านทองที่เปิดมากว่า 40 ปีครับขายทั้งทองรูปพรรณแล้วก็ทองแท่งนะครับหรือจะเข้าไปที่เพจ Facebook ชื่อห้างทองทองใบหนึ่งสาขาพระประแดงได้เลยครับเบอร์โทร 024631453 ครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องด้านจิตใจกันก่อนปรากฏว่าดาวพฤหัสนั้นโคจรอยู่ในบ้านของตัวเองครับเพราะฉะนั้นด้านความคิดความอ่านช่วงนี้ก็จะนะครับค่อนข้างเอาแต่ใจนะครับมีความคิดเป็นของตัวเองนะครับไม่นะครับเชื่อคนง่ายและนะครับก็จะมุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องการทำงานหรือการกระทำของตัวเองเป็นหลักมีดาวราหูเป็นสุญญพาหะเพราะฉะนั้นนะครับบางทีก็จะมีลางสังหรณ์แปลกๆมีอะไรแปลกๆมาทำให้นะครับดลจิตดลใจไปในทางที่ดีด้วยความที่ดาวพฤหัสช่วงนี้ได้ราชาฤกษ์นะครับเพราะฉะนั้นความคิดความอ่านอะไรต่างๆจะเป็นการทำในลักษณะคือเมกะโปรเจกต์หรือจะได้พบได้เจอกับคนใหญ่ๆโตๆในช่วงดังกล่าวถือว่าเป็นช่วงโอกาสที่ดีมากแล้วก็ในช่วงต้นเดือนนะครับตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 12 นั้นดาวได้เกษตรถึง 5 ดวงเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็รีบทำในช่วงดังกล่าวนะครับในช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 12 นั้นดาวอาทิตย์และดาวพุธนั้นนะครับองค์เกณฑ์กับลัคนาเพราะฉะนั้นนะครับนอกจากท่านจะมุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องการงานแล้วจะมุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาหาความรู้อะไรใหม่ๆหรือนะครับมีการทำธุรกิจร่วมกับครอบครัวคนรักด้วยนะครับและอาจารย์ก็มองว่าได้อาทิตย์กับพุธที่อยู่ตรงนี้นอกจากเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวแล้วอาจจะมีการอะไรครับตกลงปรงใจเป็นแฟนหรือ คบใครในช่วงดังกล่าวด้วยหลังจากนั้นดาวพุธย้ายราศีในวันที่ 12 ครับ และดาวศุกร์ย้ายราศีในช่วงวันที่ 14 กรกฎาคมนะครับ พอดาวศุกร์ย้ายราศีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนภพสัจชะแล้วก็เป็นเจ้าเรือนภพมรณะเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมีนพี่ปะเก๋าของอาจารย์ยักษ์มีเกณฑ์เดินทางไปต่างถิ่นต่างประเทศนะครับแต่การไปอาจารย์มองว่าเป็นการไปเพื่อการแก้ปัญหานะครับทางนั้นอาจจะมีปัญหาท่านก็เลยอาจจะต้องเดินทางไปจัดการนะครับในช่วงแรกไม่ได้ไปเที่ยวเท่าไหร่แต่หลังจากวันที่ 17 กรกฎาคมอาทิตย์ย้ายแล้วช่วงนี้นะครับน่าจะเป็นแนวไปเที่ยวไปพักผ่อนไปบันเทิงมากกว่านะครับหรืออาจจะมีการไปสัมภาษณ์งานไปดูงานไปคุยงานสำคัญหรือไปติดต่อลูกค้ารายใหญ่ที่ต่างถิ่นต่างประเทศหรือต่างจังหวัดในช่วงนี้ด้วยอาจารย์มองว่าแม้ว่าดาวนะครับพฤหัสเองจะโคจร ถอยหลังในวันที่ 23 แต่มันจะไม่กระทบกระเทือนอะไรกับคนลัคนาราศีมีนเลยนะครับมีอาจจะทำให้คือ 1เอาแต่ใจตัวเองจนเกินไปขี้น้อยใจหงุดหงิดง่ายหรือบางทีความอดทนต่ำคือรออะไรนานๆไม่ได้เท่านั้นเองนอกนั้นนะครับแทบจะไม่ได้ส่งผลอะไรที่มันหนักหน่วงกับคนลัคนาราศีมีนเลยแต่จะมีดาวพุธและดาวอาทิตย์ที่จะโดนดาวเสาร์นั้นเล็งในช่วงวันที่ 12 กรกฎาคมเป็นต้นไปที่จะสร้างปัญหาให้กับตัวท่านเสียมากกว่านะครับเพราะนั้นดูแล้วด้านจิตใจชิลๆสบายๆครับยังมีความเป็นตัวของตัวเองอยู่ค่อนข้างสูงแต่เดือนนี้นะครับจะต้องรีบเก็บเงินเก็บทองแล้วครับเพราะเดี๋ยวดาวการเงินซึ่งเป็นดาวอังคารจะโคจรย้ายราศีในช่วงวันที่ 9 สิงหาคมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองกันเลยดีกว่าครับในช่วงนี้สนับสนุนโดยร้าน Sweet Sister ครับเป็นร้านที่นะครับขายเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ทำเบเกอรี่และวัตถุดิบเบเกอรี่นะครับเป็นร้านขายของออนไลน์ครับข้อดีของร้าน Sweet Sister คือทางร้านนั้นนอกจากจะขายของแล้วยังขายเบเกอรี่ด้วยนะครับก็คือทำเบเกอรี่ขายนั่นเองเพราะฉะนั้นจะทราบเกี่ยวกับเรื่อง product นะครับตัวไหนดีตัวไหนไม่ดีแป้งตัวไหนดีถ้าจะทำขนมชนิดนี้อยากใช้ตัวไหนอะไรยังไงโทรไปปรึกษาก็ได้ครับไม่ซื้อไม่เป็นไรครับโทรไปคุยก่อนก็ได้ที่เบอร์โทร 0656436329 ครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการเงินกันนะครับข้อดีของดาวการเงินในช่วงนี้คือไม่ว่านะครับเดือนนี้ทั้งเดือนดาวไหนจะเป็นอะไรแต่รายได้จะมีเข้ามาอย่างประจำและสม่ำเสมอเพราะดาวอังคารนั้นโคจรอยู่ในบ้านของตัวเองและไม่ได้โคจรย้ายไปไหนครับ นะครับเดี๋ยวมีนะครับดาวราหูเข้ามาผสมได้คู่ธาตุลมเพราะฉะนั้นเวลาได้จะได้เยอะเป็นช่วงหาเงินง่ายได้เงินไม่ยากครับและมีดาวมฤตยูอยู่ท่านอาจจะมีการขายของออนไลน์หรือมีการขายเครื่องจักรหรือมีขายเครื่องยนต์กลไกหรืออาชีพอะไรก็แล้วแต่ที่มีนะครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เครื่องยนต์กลไกหรือด้านโซเชียลเข้ามาเนี่ยท่านจะทำให้มีรายได้ดีเป็นพิเศษครับแต่มันจะมีข้อเสียอยู่อย่างคือในเดือนนี้ดาวเสาร์ก็ยังคง โคจรถอยหลังอยู่เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าหาเงินง่ายได้เงินไม่ยากแต่มีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือครับเพราะดาวเสาร์เองนะครับเป็นดาวลาภะนะครับแสดงว่าท่านจะมีค่าใช้จ่ายแบบไม่ตั้งตัวไม่ได้ตั้งใจเข้ามาตลอดในเดือนนี้ทำให้นะครับเงินนั้นเหลือน้อยแต่ว่าไม่ได้ติดขัดเรื่องรายรับนั่นเองนะครับในช่วงวันที่1จนถึงวันที่9ครับดาวอังคารนั้นเสวยทลิตโทฤกษ์และติดพิษนาคเพราะฉะนั้นในช่วงนี้อย่าซื้อของมีราคาอย่าซื้อของใหญ่ครับจะได้ของแพงเช่นซื้อวันนี้พรุ่งนี้มีโปรโมชั่นลด 50% เสียดายอะไรลักษณะนั้นหรือซื้อมาแล้วได้ของมีตำหนินะครับเพราะฉะนั้นช่วงดังกล่าวไม่ควรซื้อของมีราคาหรือนะครับจะไปซื้อของใหญ่เช่นนาฬิกาฝังเพชรหรือรถยนต์อะไรต่างๆหลังจากนั้นในช่วงวันที่9จนถึงวันที่13ครับดาวอังคารก็ยังเสวยทลิตโทฤกษ์อยู่เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ควรครับช่วงที่ควรจะซื้อของมีราคาของใหญ่หรือของมีคุณภาพดีๆหรือมีการลงทุนใช้เงินเยอะๆก็น่าจะเป็นหลังจากวันที่13ไปแล้วจนถึงสิ้นเดือนครับมนุษย์ยูที่โคจรย้ายราศีในช่วงวันที่7กรกฎาคมนั้นอาจารย์มองว่า นะครับไม่ได้ส่งผลกระทบเกี่ยวกับด้านสุขภาพเท่าไหร่ในช่วงวันที่1ถึง7แต่ควรจะทำบุญนิดนึงเพราะดาวมฤตยูนั้นจะย้ายราศีไปทับดาวมรณะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ไปพูดเรื่องดาวมฤตยูในหัวข้อสุขภาพอีกทีหนึ่งแล้วกันมาดูเรื่องการเงินการทองต่อครับ เพราะฉะนั้นนะครับในช่วงวันที่13จนถึงสิ้นเดือนเนี่ยเรียกว่าการเงินเข้ามหัทโนฤกษ์ก็คือจะหาเงินง่ายได้เงินไม่ยากเหมือนเดิมแต่ว่าดีหน่อยก็คือได้ตามเป้าได้ตามที่กะเกณฑ์ไว้แล้วก็การต่อรองการเจรจาค้าขายไม่ต้องลดแลกแจกแถมเหมือนช่วงที่ผ่านมาครับแต่ทีนี้นะครับบอกไว้ก่อนเลยครับในช่วงวันที่1จนถึงวันที่16นะครับงวดสำคัญนะครับมีเกณฑ์มีโชคไม่คาดฝันครับเพราะฉะนั้นอาจจะซื้อเลขทิ้งไว้สักหน่อยก็ได้นะครับเลข8เลข3อะไรเงี้ยนะครับมีเกณฑ์ที่จะเป็นเลขที่ให้คุณกับคนลัคนา ราศีมีนครับในวันที่ 12 ดาวพุธย้ายราศีครับและในวันที่ 14 ดาวศุกร์ก็ย้ายราศีทีนี้พอในช่วงที่ 12 ที่ดาวพุธย้ายราศีท่านจะมีเกณฑ์นะครับเอาเงินไปแต่งบ้านแต่งรถหรือซ่อมแซม นะครับอะไรบางอย่างเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์หรือถ้าใครเป็นเดอะแบกอยู่แล้วช่วงนี้จะมีค่าใช้จ่ายในครอบครัวเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้อยากให้ระวังเกี่ยวเรื่องการใช้จ่ายนิดหนึ่งนะครับและหลังจากนั้นวันที่ นะครับ17 กรกฎาคมท่านจะมีคนอ่อนวัยกว่ามาขอยืมเงินหรือท่านสงสารเอาเงินไปช่วยเขาเขามีความลำบากก็เลยเอาเงินเนี่ยโอนไปช่วยเหลือเขาในช่วงดังกล่าวนะครับลักษณะนั้นนะครับก็จะทำให้อะไรครับมีค่าใช้จ่ายเข้ามาแต่อาจารย์มองว่ามุมดาวที่เป็นแบบนี้นะครับจะเป็นช่วงหาเงินง่ายได้เงินไม่ยากแล้วก็ต้องรีบหาเงินหาทองนะครับเพราะเดี๋ยวดาวอังคารจะย้ายราศีในช่วงวันที่ 9 สิงหาคมเท่ากับเดือนนี้ถ้าไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอย่างที่อาจารย์บอกเป็นตัวคนเดียวพ่อแม่ไม่มีพี่น้องไม่มีเก็บตังค์สักหน่อยนึงครับช่วงดีๆนั้นมันมาแล้วมันก็จะไปนะครับอาจารย์อยากให้เก็บเงินช่วงนี้ไว้ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการเงินครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยแอนฟาร์มครับแอนฟาร์มนั้นเป็นที่พักรีสอร์ทร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่นะครับสามารถไปรับประทานอาหารหรือไปสั่งเครื่องดื่มทานได้นะครับนอกจากจะเป็นที่พักที่ติดธรรมชาติแล้วยังมีการเลี้ยงสัตว์ระบบเปิดนะครับคือสามารถไปให้อาหารกับมือได้หรือเข้าไปลูบตัวน้องม้าแคะน้องม้าที่เป็นตัวโตหรือแพะแคะอะไรเงี้ยนะครับเข้าไปดูได้ในช่วงนี้นะครับหน้าฝนนะครับสามารถเข้าไปชมบรรยากาศสวยๆงามๆดอกไม้บานอะไรอย่างเงี้ยนะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับสามารถเข้าไปเยี่ยมชมเพจที่ Facebook นะครับพิมพ์ว่าแอนฟาร์มลำปางหรือแอนฟาร์มแม่เมาะครับเบอร์โทร 0815625333 ครับทีนี้ เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันในเดือนนี้ไม่ได้มีดาวอะไรอยู่ในเรือนภพมรณะเลยครับเพราะฉะนั้นนะครับอาจารย์ก็มองว่าด้านสุขภาพจะต้องระวังหลังจากวันที่ 7 กรกฎาคมไปแล้วมากกว่าเพราะดาวมฤตยูจะย้ายเข้าไปอยู่ในภพสหัชชะซึ่งแม้ว่ามันไม่ได้ตกภพมรณะแต่มันไปอยู่ในเรือนศุกร์ซึ่งศุกร์นั้นก็เป็นเจ้าเรือนภพมรณะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับต่อไปคนลัคนาราศีมีนจะต้องดูแลเกี่ยวกับเรื่องเส้นเอ็นบริเวณคอ นะครับการกลืนอาหารให้ดีนะครับเพราะว่าตำแหน่งของราศีพฤษภแปลว่าคอเพราะฉะนั้นถ้าใครนะครับมีนะครับจุดเสียหรือสุขภาพไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องต่อมไทรอยด์ต่อมไร้ท่อนะครับต่อมทอนซิลหรือบริเวณคอนะครับจะต้องระวังเยอะที่สุดเลยนะครับและหลังจากนี้นะครับมฤตยูก็จะมีการถอยหลังในช่วงเดือนกันยาและย้ายกลับมาอยู่ที่ราศีเมษใหม่ในช่วงเดือนธันวา เอาใหม่ขอโทษขออภัยมฤตยูจะถอยหลังในช่วงเดือนกันยาแล้วก็ย้ายกลับมาอยู่ในราศีเมษใหม่ในช่วงเดือนธันวาครับเพราะฉะนั้นนะครับปีนี้อาจารย์อยากให้ไปซื้อปลาในตลาดไปปล่อยนะครับเป็นการไถ่ชีวิตนะครับว่างก็ทำบุญทำสังฆทานอะไรก็ว่าไปนะครับทีนี้ดาวศุกร์เองนะครับพออยู่ในราศีพฤษภซึ่งเป็นบ้านของตัวเองและช่วงนี้ดาวได้ประทุมเกณฑ์เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าเรื่องอุบัติเหตุไม่น่ามีแต่ถ้าเป็นไปได้ไม่ไปเดินป่าไม่ไปเดินเขาไม่ได้ปีนเขาไม่ไปที่สูงนะครับอาจารย์ว่าไม่น่าจะเกิดอุบัติเหตุในช่วงนี้ครับแต่ดาวศุกร์มันจะมีมุม ที่เข้าไปอยู่ในตรียางเสานิดนึงเพราะฉะนั้นในช่วงนะครับตั้งแต่วันที่6จนถึงวันที่14แนะนำไม่ให้เดินทางไกลนะครับไม่ให้ไปต่างจังหวัดหรือไม่ให้ไปที่อโคจรหรือไม่เดินทางตอนกลางคืนนะครับเพราะช่วงนั้นดาวศุกร์เสวยตรียางเสาครับและบวกกับดาวมฤตยูมันจะเกิดเหตุแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันในช่วงดังกล่าวครับหลังจากนั้นในวันที่14ดาวศุกร์ก็จะย้ายไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ครับซึ่งดาวอาทิตย์ก็เป็นเจ้าเรือนภพอลิอยู่แล้วอลิก็แปลว่าอุปสรรคปัญหาโรคภัยไข้เจ็บเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ให้ระวังเกี่ยวเรื่องรถเฉี่ยวรถชนรถเป็นรอยนะครับแต่ว่าดาวศุกร์ตรงเนี้ยเสวยตรียางสุภเคราะห์แล้วก็ไม่น่าจะหนักมากแต่อยากให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบหายใจครับเพราะมันอยู่ในราศีธาตุลมแล้วก็อยู่ในตำแหน่งปอดด้วยเพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้ระวังโควิดให้ระวังระบบหายใจนะครับเช่นไข้หวัดใหญ่อะไรลักษณะนั้นนะครับและมันมีดาวอาทิตย์ด้วยเพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้อาจจะไม่สบายแล้วก็ตัวร้อนด้วยนะครับแต่ในช่วงวันที่14จนถึงวันที่23นั้น ดาวศุกร์จะเสวยเทสาตรีฤกษ์ครับและจะเสวยเทวีฤกษ์ในช่วงวันที่23เพราะฉะนั้นพอวันที่23แล้วให้ระวังจะติดโรคจากเพศตรงข้ามไม่จำเป็นจะต้องไปมีเพศสัมพันธ์อะไรกันนะอาจจะเป็นเพื่อนเราที่เป็นอย่างเช่นอาจารย์เป็นผู้ชายเพื่อนเราที่เป็นผู้หญิง นะครับติดโควิดมาหาเราที่บ้านหรือไปปาร์ตี้กันเราก็ติดโรคจากเขาอะไรลักษณะนั้นมันไม่จำเป็นจะต้องมีเพศสัมพันธ์แต่ว่าตัวที่จะทำให้เราไม่สบายคือเพศตรงข้ามนะครับหรือถ้าท่านไปเที่ยวผับบาร์คาราโอเกะที่อโคจรต่างๆเวลามองสาวเลหนุ่มอะไรเงี้ยก็ลองดูนิดนึงนะครับว่าเขามากับแฟนหรือเปล่าอาจจะเจ็บตัวเพราะอะไรครับไปยุ่งกับแฟนของคนอื่นเขาอะไรลักษณะนั้นนะครับนี่ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพซึ่งอาจารย์มองว่ามันไม่น่าจะหนักหนามากเพราะว่าดาวก็ไม่ได้อยู่ในภพมรณะนะครับแถมดาวศุกร์เองมุมดาวมันก็ไม่ได้เสียอะไรมากเพราะฉะนั้นระวังแค่วันที่6จนถึงวันที่14กรกฎาคมที่สุดครับนอกนั้นเนี่ยอาจารย์ว่าชิวๆสามารถที่จะผ่านไปได้แม้ว่าพฤหัสจะถอยหลังแต่อยู่ในบ้านตัวเองอาจารย์ก็ไม่ได้มีปัญหาหรอกยกเว้นอย่างเดียวคือเราเห็นทนโทษแล้วเราไม่ได้แก้ปัญหาตรงนั้นเช่นเรารู้ว่า ยางมันอ่อนแต่ไม่ได้แวะเติมแล้วก็ขับด้วยความเร็วสูงแล้วสุดท้ายยางแตกอะไรลักษณะนั้นอันนี้เขาเรียกว่าเห็นแต่ไม่แก้ไขนะครับแต่ถ้าแบบว่านะครับไปธรรมดาชิวๆอาจารย์ว่าไม่น่าจะเกิดนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องสุขภาพครับเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการงานกันดีกว่านะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยร้านอาหารแสนสำราญที่แสนสิริครับร้านอยู่ติดคลองแสนแสบแถวมสวประสานมิตรแถวแกมมี่ครับห่างจากถนนใหญ่ประมาณ300เมตรครับร้านนั้นนะครับเป็นร้านอาหารไทยโบราณนะครับมีสูตรลับเฉพาะมากว่า200ปีนะครับจะมีเมนูอาหารทานที่ไม่เคยกินมาก่อนอาหารรสชาติแบบไทยแท้แล้วก็เครื่องเทศเครื่องปรุงนะครับเราโขกเองนะครับไม่มีการซื้อสำเร็จรูปมานะครับสามารถเข้าไปดูเมนูอาหารหรือบรรยากาศได้ที่นะครับ Facebook ครับพิมพ์เลยครับแสนสำราญที่แสนแสบเบอร์โทรครับ 02 662 1922 ครับเนื่องจากดาวพฤหัสนะครับนอกจากจะเป็นดาวใจแล้วยังเป็นดาวการงานด้วยดาวการงานซึ่งเป็นดาวพฤหัสช่วงนี้เสวยราชาฤกษ์เพราะฉะนั้นงานจะเป็นงานใหญ่งานดีงานพรีเมียมถ้าอยากให้เงินเดือนสูงเงินเดือนดีแนะนำนะครับให้ต่อรองเงินเดือนหลังจากวันที่13กรกฎาคมไปแล้วให้ดาวการเงินนั้นเสวยมหัทโนฤกษ์ครับแต่อาจารย์มองว่างานช่วงนี้ถ้าอยากย้ายงานเปลี่ยนงานสามารถทำได้ครับและ ดาวการงานนั้นพอเสวยราชาฤกษ์อยู่ในราศีมีนเพราะฉะนั้นจะเป็นงานด้านการติดต่องานบริการงาน service นะครับแนะนำให้เป็นบริษัทมหาชนบริษัทใหญ่ๆหรือบริษัทต่างประเทศต่างชาตินะครับและตรงนี้นะครับในช่วงวันที่1จนถึงวันที่ 12 งานที่เข้ามาจะเป็นการงานที่นะครับให้ความรู้งานเอกสารงานวิทยากรนะครับและเป็นงานที่อาจจะทำร่วมกับคนรักหรือคู่ครองก็ได้หรืออาจจะใช้บ้านเป็นโฮมออฟฟิศเริ่มทำงานในช่วงดังกล่าวนะครับเพราะฉะนั้นดูตามมุมแล้วก็มีมุมที่ดีเกี่ยวกับเรื่องงานครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูตามนี้ไอ้มฤตยูที่ย้ายราศีเนี่ยไม่ได้ส่งผลดาวเสาร์ที่ถอยหลังก็ไม่ได้ส่งผลกับพี่ปาเก๋าเท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นวันที่ 12 ครับดาวพุธย้ายราศีเหลือเพียงดาวอาทิตย์ดวงเดียวช่วงนี้นะครับก็จะเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องที่ปรึกษางานแก้ปัญหางาน service อะไรต่างๆครับและในช่วงวันที่ 14 กรกฎาคมดาวศุกร์ย้ายครับดาวศุกร์นั้นมาจากเรือนภพสหัชชะแล้วก็เรือนภพมรณะเพราะฉะนั้นจะเป็นงานซ่อมบำรุงครับเป็นงานตัวแทนงานในหน้างานการติดต่อแล้วก็ใช้ทั้งคำพูดแล้วก็ใช้การ service งานบริการเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าใครชอบงานบริการงานโรงแรมงาน service จะทำได้ดีเป็นพิเศษและอาทิตย์กับศุกร์นั้นเป็นคู่สมพลด้วยเพราะฉะนั้นงานที่เข้ามาจะทำให้ท่านนั้นมีทั้งรายได้หลักแล้วก็มีทั้งรายได้เสริมดีแล้วก็จะได้ทำทนทำนานด้วยหลังจากนั้นวันที่ 17 กรกฎาคมครับดาวย้ายราศีเหลือเพียงดาวศุกร์ดวงเดียวก็ไม่ได้เสียหายครับถือว่าพฤหัสกับศุกร์นั้นเป็นดาวที่นะครับคู่มิตรกันแล้วก็อังคารนั้นก็เสวยฤกษ์ดีด้วยเพราะฉะนั้นอาจารย์ว่าช่วงนี้จะย้ายงานเปลี่ยนงานอะไรได้ต่างๆทั้งหมดเลยแต่ถ้าอยากจะลงทุนจริงๆอาจารย์มองว่าในช่วงวันที่14จนถึงวันที่16เป็นช่วงที่ดีที่สุดถ้าจะเปิดร้านลงทุนอะไรสำหรับคนลัคนาราศีมีนพี่ปะเก๋าของอาจารย์ยักษ์นะครับและในช่วงวันที่23เป็นต้นไปนะครับลักษณะงานจะเป็นงานที่ต้องติดต่อพูดคุยเจรจากับเพศตรงข้ามแต่ทีนี้ดาวพฤหัสมันโคจรถอยหลังแล้วเพราะฉะนั้นลักษณะงานก็จะเป็นงานที่ทำระยะสั้นทำเป็นจ็อบทำแล้วจบไปทำแล้วนะครับไปเริ่มใหม่อะไรลักษณะนั้นไม่ใช่ทำแบบซ้ำๆเดิมๆอยู่ตลอดเวลาแต่ก็ยังเป็นราชาฤกษ์อยู่นะครับส่วนใครที่ขายของหรือเป็น SME ก็แนะนำให้นะครับปรับนะครับคุณภาพของสินค้าให้ของเรานั้นเป็นระดับกลางถึงระดับสูงนะครับจะขายได้ดีเป็นพิเศษครับนี่ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการงานครับเรามาดูเรื่องสุดท้ายกันความรักครับช่วงนี้สนับสนุนโดย Emerge ครับ Emerge เป็นบริษัทผลิตเครื่องสำอางครบวงจรนะครับทั้งให้คำปรึกษารับจ้างผลิตหรือพัฒนานะครับออกแบบผลิตภัณฑ์จดทะเบียนอย.อะไรต่างๆ Emerge ทำให้ได้หมดเลยมาตรฐานของ Emerge นั้นสามารถนำเข้าไปขายใน 7-Eleven 7 ได้ครับอยากเข้าไปดูนะครับพูดคุยกับ เอเมอร์ส สามารถโทรไปได้เลยครับที่เบอร์โทร 0636642545 ครับฝากไว้ด้วยนะครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องความรักกันนะครับ ในช่วงแรกนะครับเป็นช่วงที่ดีมากๆเลยเพราะดาวพุธเป็นดาวคนรักและดาวพุธเป็นดาวได้ตำแหน่งเกษตรเพราะฉะนั้นในช่วงวันที่1จนถึงวันที่12นั้นท่านจะมีเกณฑ์สมรสสมรักเกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ยดีที่สุดเลยแต่ดาวพุธเองที่อยู่ในราศีเมถุนนั้นมันจะมีจุดที่โคจรไม่ดีอยู่จุดหนึ่งครับคือในช่วงวันที่7จนถึงวันที่10กรกฎานั้นไม่ดีเพราะฉะนั้นนะครับ1ถึง7เนี่ยใครก็ได้ happy แล้วก็เป็น10จนถึง12ใครก็ได้ happy ช่วง7ถึง10นะครับเว้นว่างพักบ้างนะครับไม่เอาใครเข้ามาไม่ตกลงเป็นแฟนกันในช่วงดังกล่าวทีนี้ช่วงที่ดาว พุธนะครับอยู่ในราศีเมถุนนะครับคนที่เข้ามาจะมีมากกว่า1ครับจะเป็นคนที่คบทนคบยาวคบนานเป็นคนกล้าคิดกล้าพูดและก็จะเป็นคนที่รักท่านแล้วก็จะรักเดียวใจเดียวการงานค่อนข้างดีครับการเงินก็ค่อนข้างดีมีเสน่ห์นะครับดูตามนี้นะครับเรียกว่า perfect แทบทุกเรื่องเลยแม้ว่าในช่วงวันที่7กรกฎาคมมฤตยูจะมีเกณฑ์ย้ายราศีอะไรก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากถ้า ท่านไม่เชื่ออาจารย์แล้วไปรับคนในช่วงวันที่7จนถึงวันที่10เข้ามานะครับคนที่เข้ามาก็ยังหน้าที่การงานดีแต่เป็นคนแบดแบดครับไม่เจ้าชู้ไม่ทานเหล้าสูบบุหรี่ก็ชอบการพนัน3อย่างนี้จะมีเข้ามาในช่วงวันที่7จนถึงวันที่10ครับแต่ถ้าเป็นวันที่10จนถึงวันที่12จะเป็นคนที่ค่อนข้างชัดเจนเด็ดขาดตรงไปตรงมาฉลาดแกมโกงครับแต่ดูแล้วนะครับมีความเป็นตัวของตัวเองสูงในช่วงที่ดาวพุธอยู่ตรงนี้จะมีข้อเสียอยู่นิดเดียวครับคือคนที่เข้ามาสุขภาพไม่ค่อยดีนักแต่ก็ไม่ถึงขนาดที่ขาเป๋พิการปากเบี้ยวอะไรขนาดนั้นแต่ว่าอาจจะเจ็บออดๆแอดๆไม่สบายค่อนข้างบ่อยครับหลังจากนั้นวันที่12จนถึงวันที่14ดาวพุธนั้นได้วรโคตมะนวางอยู่ในราศีกรกฎครับคนที่เข้ามาจะมีข้อดีคือมีรายได้หลายทางครับนะครับเป็นคนพูดเก่งเจรจาเก่งอายุน้อยกว่าและนะครับ ดาวพุธที่อยู่ตรงนี้มันค่อนข้างเข้มแข็งเพราะฉะนั้นจะไม่ได้หลอกมาเอาเงินเอาทองหรือมาอยากได้อะไรในตัวท่านก็เรียกว่าคบกันแบบ win-win fair fair ในช่วงดังกล่าวนะครับเป็นคนการงานค่อนข้างมั่นคงมีตำแหน่งบ้านรวยมีความสำเร็จเข้ามาค่อนข้างดีแต่ค่อนข้างจะใช้เงินเก่งสักหน่อยหนึ่งนะครับในช่วงดังกล่าวพอเลยไปกว่านั้นในวันที่ 14 ดาวพุธนั้นได้ราชาฤกษ์ซึ่งเป็นฤกษ์ที่ดีแต่นะครับนวางมันไม่ได้เข้มแข็งทีนี้ดาวเสาร์นั้นไปเล็งกับดาวพุธเท่ากับดาวพุธโดนทำร้ายนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นคนที่ perfect แทบทุกอย่างเหมือนที่อาจารย์กล่าวมาแต่มันจะมีข้อเสียคือมันจะเป็นรักที่ยังเลิกไม่ขาดเขาอาจจะมีปัญหากับคนรักอยู่เขาอาจจะบอกท่านว่าโสดอยู่แต่จริงๆแล้วเขายังไม่เลิกกันมันจะมีเกณฑ์กลายเป็นมือที่3เกิดขึ้นในช่วงดังกล่าวหรือนะครับคบกันแล้วเขากำลังจะเลิกแต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมเลิกแล้วท่านก็ต้องเอาเงินเอาทองไปช่วยเขาเพราะฉะนั้นในช่วงหลังจากนี้ไปท่านจะมีเกณฑ์เสียเงินเสียทองเพราะคนรักเพราะฉะนั้นไม่แนะนำด้วยประการทั้งปวงแม้ว่าเขาจะเสวยฤกษ์ดีคือราชาฤกษ์นะครับและในช่วงวันที่ 17 กรกฎาคมดาวอาทิตย์ย้ายราศีครับดาวอาทิตย์นั้นก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพอริอยู่แล้วนะครับคนที่เข้ามานะครับข้อดีก็คือจะเป็นคนที่หาเงินเก่งแต่ข้อเสียนะครับอย่างที่อาจารย์บอกดาวพุธนั้นโดนดาวเสาร์ทำร้ายเพราะฉะนั้นมันจะมีเกณฑ์เป็นคนที่มีแฟนอยู่แล้วเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วระวังนะครับจะไปเป็นมือที่3ของใครเขาอาจารย์ไม่แนะนำด้วยประการทั้งปวงแม้ว่าเขาจะการเงินดีการงานดีก็ตามครับหลังจากนั้นวันที่ 21 กรกฎาคมดาวพุธเข้าสมโนฤกษ์ครับยิ่งเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองเอาแต่ใจตัวเองแล้วก็เป็นพวกหลักการเยอะแม้ว่าจะเป็นคนที่หาเงินเก่งแต่อาจารย์ว่ามันมีมุมที่ไม่ดีที่คบไปแล้วท่านจะเหนื่อยท่านจะมีปัญหาหรือจะเสียเงินเพราะคนรักมากกว่าที่คบกันแล้วตัวท่านจะแฮปปี้นะครับก็แนะนำผ่านได้ผ่านไปก่อนอย่าเพิ่งรับเข้ามาในชีวิตครับ หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 28 กรกฎาคมดาวพุธครับย้ายเข้าไปอยู่ในภพอริได้ตำแหน่งมหาจักรและราชาโชคจะเป็นคนมีความลับค่อนข้างเยอะทัศนคตินิสัยไปด้วยกันไม่ได้แล้วก็จะเป็นคนใช้เงินเก่งมากๆแม้จะเป็นคนหาเงินเก่งก็ตามและอาจารย์มองว่าไอ้ความแบบนี้นะครับมันจะมาเบียดเบียนการเงินการทองการงานของท่านเพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้พอก่อนเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับไปเน้นเงินเน้นงานเก็บตังค์ดีกว่าเพราะเดี๋ยวอังคารจะย้าย ราศีนั่นเองครับส่วนใครที่มีแฟนแล้วนะครับในช่วงวันที่1จนถึงวันที่12ถ้าแฟนท่านตกงานได้งานอย่างแน่นอนครับและก็มีเกณฑ์มีโชคแบบไม่คาดฝันด้วยแต่อย่าลงทุนในช่วงดังกล่าวนะครับหลังจากนั้นในช่วงวันที่12จนถึงวันที่28กรกฎาคมตัวท่านกับแฟนท่านมีเกณฑ์จะทะเลาะเบาะแว้งจะมีเกณฑ์มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังที่สุดเกี่ยวกับเรื่องการทะเลาะกันในช่วงดังกล่าวสาเหตุของการทะเลาะกันนะครับคือท่านอาจจะเนื้อหอมมีคนเข้ามาคุยด้วยความลับท่านแตกท่านอาจจะไม่ได้คิดอะไรแต่คุยกับน้องเขาแต่ไม่ได้บอกแฟนท่านแล้วจะมีปัญหาในช่วงนั้นเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าบอกว่ามีแฟนแล้วก็อย่าไปรับใครเข้ามาอีกนะครับไม่งั้นจะมีปัญหาเข้ามาค่อนข้างเยอะเพราะพุธกับเสาร์ที่เล็งเนี่ยมันจะทำให้ท่านมีปัญหาในเรื่องของความรักช่วงดังกล่าวครับหลังจากนั้นวันที่28ไปแฟนท่านจะได้งานอีกรอบนึงแล้วก็หาเงินได้เยอะแต่ก็จะใช้เงินเก่งแล้วก็เก็บเงินไม่อยู่แล้วก็อยากให้ระวังสุขภาพของแฟนท่าน2ช่วงด้วยกันคือวันที่1จนถึงวันที่12และวันที่28จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมครับอย่างไรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ยักษ์ด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ